แต่ที่จะเป็นปัญหาแน่นอน ก็จะกลายเป็นเสื้อแดง ฝั่งเสื้อแดงนะจังหวะตกมาฝั่งเมื่อแดงเมื่อไหร่ โอกาสจะเกิดเมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงคือการเผากรุงเทพมหานคร รวมทั้งการก่อการร้ายถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ในการเผากรุงเทพและก่อการจลาจลปี หกสอง และปี หกสาม จนเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายซึ่งล่าสุด ศาล อาญาได้มีการจำคุกกลุ่มคนที่เข้ามาทำการก่อการร้ายวางแผนจากประเทศมาเลเซียนะฮะ อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อเหตุในกรุงเทพมหานครจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการรอลงอาญา จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้น ความวุ่นวายจะหนัก มากขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงหนีไม่พ้นเรื่องการโหวตของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งก็โหวตไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็พิธาก็แพ้เรียบร้อย นะฮะก็พิธาได้สามร้อยสิบเสียงเป็นเสียงที่ เป็นเสียง ข้างมาก นะครับที่เขามีอยู่แล้วก็ได้สวไปสิบสามเสียงสวไปสิบสามเสียงก็โดยส่วนใหญ่ก็เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ได้สามร้อยกว่านะฮะสามสองสาม ก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะซึ่งก็คงจะเป็นประเด็นหลักแต่ประเด็นที่น่าสนใจแล้วยังไงต่อไปอ่ะ
ผมจึงขอประกาศ ผลการนับคะแนน ตามข้อบังคับที่หกสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ผลการลงคะแนน เป็นดังนี้ครับ เห็นชอบ สามร้อย ยี่สิบสี่เสียงครับ ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงครับ งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียงครับ เป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ ทั้งสองสภาครับ ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุม ไม่เห็นชอบ การแต่งตั้ง นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองเจ็ดสอง วรรคหนึ่งนะครับ
ผลลงมติที่เกิดขึ้นก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรายอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ยอมรับว่า ยังไม่ถึงมติที่สามเจ็ดหกได้ออกมาสามสองสี่แล้วก็ตามที่เราเคยคิดคาดการณ์กันไว้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับแล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบสี่สิบกว่าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการไว้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับในการโหวตครั้งต่อไปส่วนจะเป็นโหวตครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางท่านประธานสภา
พรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะที่ว่ายังจับมือกันต่อ
ครับผลโหวตผลโหวตบอกว่าอย่างนั้นครับเราก็ยังทำงานด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกันกับพรรคพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ในรอบหน้าพรรคก้าวไกลจะต้องยอมถอยการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมครับหรือว่าจะมีการปรับพูดคุยกันอย่างไรเพื่อหารือกับทางสวครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไรนะครับเราก็ทำอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็มีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีโอกาสอธิบายในสภาเสียทีหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอเนี่ยก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับที่ทางวุฒิสภาหรือแม้กระทั่ง เพื่อนที่เป็นสสด้วยกันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะเลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงคุณไอติมพริษฐ์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงผมก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
มีการ
ปรับลดเพดานลงในมาตราการแก้หนึ่งหนึ่งสองครับและอาจจะทำให้คะแนน
ตอนนี้ก็คงคงมุ่งหน้าสู่การเลือกการการลงมติครั้งที่สองต่อไปก่อนครับทีละ step ครับ
แล้วคุณพิธาจะจะปรับลดในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองตามที่สวบอกว่าถ้าปรับลดนะก็อาจจะมีโอกาสตรงนี้จะจะพิจารณาตรงนี้ไหมคะในการโหวตครั้งที่สอง
นะครับก็คงยังยังตามเดิมอย่างที่ได้สัญญากับประชาชนไว้นะครับ
หรือคำสำคัญการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นมีอยู่หกคำครับย้ายหมวดลดโทษยกเว้นความผิดยกเว้นโทษให้เป็นคดีที่ยอมความได้และจำกัดผู้ร้องทุกข์กระดุมเม็ดแรกที่กลัดผิดก็คือย้ายหมวดครับคือย้ายออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐอันที่จริงท่านยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับประเด็นนี้สำคัญมากครับ ท่านยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและท่านมาสร้างหมวดใหม่เฉพาะเรื่ององค์พระมหากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับห้าถึงมาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับเก้าอันนี้มีผลใหญ่หลวงครับจากความผิดต่อความมั่นคงของรัฐกลายมาเป็นความผิดในระนาบบุคคลธรรมดา บัญญัติไว้ชัดเจนในกฎหมายเพื่อคุ้มครองกรณีการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือการพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุยกเว้นความผิดและเหตุยกเว้นโทษสำหรับการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาท่านนำเอาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความมั่นคงของรัฐ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับระบอบการปกครองของประเทศนี้ ลงมาเปรียบเทียบกับบุคคลธรรมดาแล้วท่านก็ใช้มาตรฐานเดียวกันไปจับสมาชิกวุฒิสภาบางท่านก็ได้พูดคุยว่าเราเห็นตรงกันแต่ เรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันอีกยาวไกล
วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้อะ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบาย สองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง ท่านยังไม่ยอมเลยครับ ผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป มันไม่ใช่ครับท่าน มันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมด ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติกรรมท่าน กูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกู เหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่าน
พิธาก็บอกว่าก็จะโหวตอีกนะยอมรับแต่ก็ยังไม่ถอยนะก็จะเดินหน้าโหวตต่อไป ยังไม่ใช่คิวของเพื่อไทย นะซึ่งจริงๆแล้วผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วฮะญัตติใดที่ตกไปแล้วจะไม่สามารถหยิบยก ขึ้นมาอีกเว้นแต่ประธานรัฐสภาจะเห็นว่ามีประเด็นใหม่ๆนะครับมีประเด็นใหม่ก็หยิบยกขึ้นมาได้แต่ญัตตินี้ถือว่าตกไปแล้วเพราะเป็นเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับส่งผลทำให้โอกาสที่พิธาจะกลับมานั้นยาก นะและมีโอกาสที่จะขัดระเบียบของสภาและมีโอกาสขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าใครเอามาก็มีโอกาสที่จะโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะฮะไม่ว่าเป็นประธานสภาก็ตาม คนเขียนระเบียบสภาไว้เนี่ยนะฮะบางคนไม่รู้คือใครคนที่เขียนไว้คือท่านไกรสรตันติพงศ์สสเจ็ดสมัย นะเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นะเป็นคนเขียนในระเบียบสภาผู้แทนราษฎรนะฮะบางคนถามว่าผมรู้ได้ไงกับผมจำได้ท่านเล่าให้ผมฟังนะฮะก็เลยรู้ว่าอันนี้คือระเบียบสภามันเสนอได้ยติเดียวบางคนโอ้ยจะเสนอ รอบแรกไปแล้วเสนอรอบสองเสนอรอบสามรอบสี่นะมันทำไม่ได้นะมันทำไม่ได้แล้วที่ผ่านมาพิธาบอกว่า นะฮะสวทั้งหมดเนี่ยเขามีเสียงสวบอกแล้วประกาศตัวเป็นนายกรัฐมนตรีสามเจ็ดหกออกแน่นอนผมได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมก็เป็นคนเดียวมั้งบอกเป็นไปไม่ได้และไม่ถึงบังเอิญมันฟลุกนะอย่างที่ผมเรียนมันฟลุก นะฮะก็วันนี้ก็จ่อยเป็นแถว นะฮะแล้วก็ปรากฏว่า มีอะไรฮะนักธุรกิจออกมาบอกโอ้ยพิธามีเสียงเรียบร้อยไอ้พวกคนแก่ยอมแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะปล่อยข่าวลือสารพัด ว่า สถาบันยอมแล้วนะฮะเรียก ธนาธรเข้าพบจะให้พิธา เป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะปล่อยข่าวลือว่าเจ๊หน่อยลาออก นะเพราะสถาบันมีการเรียกเข้าพบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้นเลยนะพยายามจะลากสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งที่เรื่องดังกล่าวไม่เป็นเรื่องจริง นะผมก็เรียนย้ำนะพยายามปล่อยข่าวลือบนโซเชียลมีเดียเหล่านี้ มันมันไม่ได้ประโยชน์หรอกนะเพราะสุดท้ายมันยืนอยู่บนความจริงแต่รถเนี้ยมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองที่สำคัญ กลยุทธ์ทางการเมืองที่สำคัญคืออะไรนะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ กกต.ศาลจนถึงขณะนี้ไม่มีการคุ้มครองชั่วคราว พิธาห้ามลงสส ห้ามลงสมัครนายกรัฐมนตรี มีแต่คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่ถูกร้อง จำไม่ผิดชื่อไพศาลเนี่ยเป็นคนไปร้องนะว่าเข้าข่าย ล้มล้างการปกครองหรือไม่ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญ ได้ รับคำฟ้องนะครับจากอัยการสูงสุดซึ่งมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณา นะปรากฏว่า พออัยการสูงสุดส่งไปให้ศาล ศาลก็ รับคำฟ้องนะครับพอรับคำฟ้องก็ยังไม่มีคำสั่งอื่นใดยังไม่มีการคุ้มครองชั่วคราวให้มีการชี้แจงภายในสิบห้าวัน คดีนี้ผมย้ำอีกครั้งนะฮะถ้ามีการชี้ ว่ามีการกระทำความผิด จริง นะฮะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองกกต.จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาพรรคการเมืองกับนักการเมืองทุกคน ไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งนะ ไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่ง เขาฟ้องก้าวไกลแต่ประเด็นคือนำเรื่องนี้มาหาเสียงขัด ต่อกฎหมายการเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับและมีเจตนาในการล้มล้างการปกครองเรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะต้องดำเนินการเพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรอันนี้ทุกคนเราก็ต้องเข้าใจ นะครับนั่นหมายความว่าในช่วงการเลือกตั้ง นักการเมืองพรรคการเมืองคนใดที่นำเรื่องของมาตราหนึ่งสองมาหาเสียงนำเรื่องพระมหากษัตริย์มาหาเสียงซึ่งก่อนหน้านี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีหนังสือเตือนไปยังทุกพรรคการเมืองแล้ว นะฮะแต่ ยังคงฝืนถือปฏิบัติส่วนพรรคใด ที่มีเจตนาเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ไม่ใช่แค่โดนยุบพรรค ไม่ใช่แค่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะเพราะโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิต กรรมการบริหารถ้าโดนยุบก็จะมีอีกกระทงหนึ่งพอกระทำความผิดพรบเลือกตั้งก็จะโดนจำคุก และโทษปรับอีก ซึ่งแน่นอนรอบนี้จะมีนักการเมืองกับพรรคการเมืองถูกดำเนินคดี เกือบทุกพรรคการเมือง สิ่งเหล่านี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ หวยก้อนใหญ่กำลังจะออก นะครับและแน่นอนนะ ทำไมเป็นแบบนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้เรื่องของพิธาเนี่ย เรื่องของส่วนตัวเรื่องของคุณสมบัติเป็นเรื่องเพียงอะไรทราบไหมฮะ มันเป็นเรื่องเพียงเรื่องส่วนตัว กกต.กำลังยื่นยื่นศาลก็ยังไม่รับคำร้องเลย นะฮะชี้มูลความผิดแต่ศาลยังไม่รับคำร้อง นะศาลก็คงไม่รีบอ่ะก็ต้องใจเย็นๆ นะครับแต่สิ่งที่ประชาชนเห็นแล้วคือ พิธา โหวตไม่ได้ตามจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจะมากล่าวหาว่าใครกันก้งกันไม่ได้ละ ทุกอย่าง มันเกิดจากกรรมกรรมที่มันเกิดจากการกระทำของพรรคการเมืองของนักการเมือง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะครับนี่เป็นประเด็นหลักเลยนะ ประเด็นหลักแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญ ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเราคงเห็นเลยนะ ว่าตอนนี้ศาล รับศาลก็ไม่ได้มีคำสั่งแตกต่างถ้าเปรียบเทียบไปแตกต่างจากคดีธนาธร คดีธนาธรเนี่ย พอ ศาลรับคำร้องศาลคุ้มครองชั่วคราวทันทีพอคุ้มครองชั่วคราวทันทีธนาธรไม่สามารถเข้าไปเป็นสสได้ นะครับแต่กรณีของพิธา แตกต่างกันนะศาลไม่ได้คุ้มครองชั่วคราวปล่อยให้เป็นสสปล่อยให้ไปเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าเขาเลือกเองแล้วไม่ชนะนะ อันนี้พวกเราควรจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับในประเด็นต่อไปคือหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาดันทุลังจะไปโหวตรอบสองโหวตรอบสามก็ใครที่เป็นคนเสนอประธานทำก็โดนหนึ่งมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับเพราะไม่ใช่เป็นยติใหม่เป็นยติเดิม แล้วก็เป็นระเบียบของสภา ถ้าประธานรัฐสภาไปทำโดยไม่มีอะไรเพิ่มเติมในยติเดิม ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะโดนร้องตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและ การโหวตอีกครั้งก็จะกลายเป็นโมฆะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นี่พวกเราควรจะรู้ นะครับ จากนี้ไปสถานการณ์จะเป็นยังไงคุกรุ่นขึ้นหนักขึ้นนะถ้าผมเรียนไว้ว่าเกมจากนี้ไปไม่ใช่เสื้อส้มไม่ใช่เป็นปัญหา มันจะเกิดความวุ่นวายแต่ในระดับหนึ่งแต่ที่จะเป็นปัญหาแน่นอน ก็จะกลายเป็นเสื้อแดงฝังเสื้อแดงนะจังหวะตกมาฝังเมื่อแดงเมื่อไหร่ โอกาสจะเกิดเมษาจลาจลและพฤษภาทะเลเพลิงคือคานเผากรุงเทพมหานคร รวมทั้งการก่อการร้ายถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ในการเผากรุงเทพและก่อการจลาจลปี หกสิบสอง และปี หกสิบสาม จนเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายซึ่งล่าสุด ศาล อาญาได้มีการจำคุกกลุ่มคนที่เข้ามาทำการก่อการร้ายวางแผนจากประเทศมาเลเซียนะฮะ อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก่อเหตุในกรุงเทพมหานครจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการรอลงอาญา จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้น ความวุ่นวายจะหนัก มากขึ้น นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยกพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชี วี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภัก ชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม